สบายดีพี่น้องวันนี้
เอาเลยพ่อ
มาล่างูเห่าเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยมึงเล่นบอก
นี่มามันมันพอ
ฟังได้ยินออกมาไหน
เอ้ยว่ามันจะออกมาสั่น
เจ็บบ่
ว่ามันออกมาละ
โอ้โหเรียบร้อย
เอ้ยจะบ้ามันโอ้
มันพ้นมันพ้น
โอ้เรียบร้อยมันเฮ้ยน้ำมันทุน
ยิงละมึง
ไปเลยแท้
พ้น
ไม่ใช่
มันปีนหนาวทางนี้
เดี๋ยวว่าได้
ยาแท้
ตาบอดเลยแหละ
แท้แท้
โอ้
กระทุนขาด
ลุดไปอู
มามามา
นี่แหละที่เก็บลูกนี่นี่
เอาเวิร์กเทียนไว้ถือเทียน
โอ้ย
โอ้โห มันไวมันเริ่มคอย
มือนะกองอ่ะแนมกองแนม
เอาแนวกล้องแนวกล้อง โอ้
อือ
เออ
เรียบร้อย
ถือบ่
บ่ถือ
ว่าบ่ตาย มันเหงาแล้วมันเหงาแล้ว
เอางูขึ้นอีกแล้ว
ใหญ่ไปไหน
ไงเติบ
เนี่ยมาเฮาหนึ่งเฮาสอง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดไปเฮ็ดเลยนะ
เออไปไปไปเฮ็ดแต่อย่าเมียมาหาย อ่านี่
ดึงดึงออกมาดึงออกมา
เออบัดเนี้ยนี่ฮะมันเกือบมาห่านมันยังยิงอยู่เด้อ
มันพ้น มันพ้นนี่เลย
ฮะ
โอ้ยยังอยากออกมาอยู่
แล้วมันถือเจ้า
ไม่ไม่เยอะเยอะ
ยังจะได้เพื่อใต้เนี่ย
อันยิงยิงมันถือเจ้าครับภาษาไทย เหนื่อยบ่ถือดอก
เจ้าอีช้างยิง
ถืออยู่แค่โตมาครับบ่ถือ
อุ้ยนี่นะลูกเฮียนใช่ไหมเนี่ย
เออ
อาด้านเทียมอยู่พาซับลง
เออเชี่ยมซับข้อแล้วก็แล้ว
โอ
โอ้ย้
ซับไป อืม
ครับ
ว่ามันน่าที่ที่
เรียบร้อยนั่นนะ
พ่ออยากมากเขา
โอ้ยมาอะไรมันเนาะ
โอ้ยังคนอยู่
คนอยู่ในใต้ไงแห่หมู่เขา เออครับ ครับ
เรียบร้อย เป็นอาหารนี่แหละ จะกินบ่อยบุญ โอ้บ่กินผักเผาเมียน
มาเหมือนกิน
เขาหูขึ้นชั่วเขาได้หูจากคนจกบัดน่ะ
โอ้ยไปจิไป
งามกบ
ฟังดินไป
พังพัง
ทำที่อะไร
นี่แบบนี้ใครสิมาสั่งให้
รอแล้วนะ
อืม
กรอบเนาะ โอ้
มาถือเองก็ได้นะมันตาย
โอ้ มันได้ละห้าโน่นี่
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ยสอดสอดสองสามบาท
มันบ่ได้
เขา
บ่ได้แท้
เขาหมอแห้งห้านครับกัน
กระบวนสดพอได้ครับหมอ
เอา เป็นอาหารเบิดเนาะ
น้ำ
เจอของจานตีจานตีมีกินสุยาง
เอ็นเอ็นเตอร์
เมื่อวันนี้ในเวลาเมื่อแล้ว
เออ
แบกดิมันยังคือเอาหามันแบกเอา
จะได้มาสัตว์มาใส่เนี่ยมันคืออะไร
เอ๊ะบักขับปอบนี่มึงวิ่งเอาไปกินมึง
กินสุยางมันนี่ ปล่อยยังเอาอันนั้นพองูเอางู พอมะขามเอามะขาม มะขามปลอม หน่วยเดียวนะอยู่นี่
บ่เคยกินแต่เขียดเลย มะขามเปาะมันนั่น
เออ เป็นไงวานอยู่วะ
ชม
มันไปกินน้ำกันวาน กินไปเดินด้วย
กินน้ำหวานบ่ อืมมันเป็นแง่หามัน
คุณเออยู่ เอองาเบิ่งให้ล่าอยู่
เหมือนไร
อันนี้อยู่เถอะ
ไปทาแต่ ไปทาแต่
เอามาข้ามปลอมก่อนพี่น้อง
เอามานะพระ
คืนกกมาไปได้
เอาเถอะก่อน อ่ะชิมบ่ เบิ่งตีบักดุมแย่แฮะที่ตา
ไม่ไม่
เห็นเด็ดอยู่ โอ้โหอันนี้นี่